Foodplanet ร่วมกับ ทีมงานป้าสั่งยาสอน เสนอ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการ Health Food Good Taste สนับสนุนโดย โครงการบ้าน The Touch จักรยาน LA Bicycle สตาร์มานใส่ใจทุกรายละเอียดงานครัว มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา สายการบินแอร์เอเชีย ใครๆก็บินได้ 50 ปีโตโยต้าร่วมทางตลอดมาเคียงข้างตลอดไป
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่รายการ
Health Food Good Taste ค่ะ
อ้อมเกษณีชัยวงศ์ค่ะ
บุ๋มบิ๋มมินตยาเพชรวาราค่ะ บุ๋มและอ้อมจะพาคุณผู้ชมค่ะ ไปพบกับเมนูเพื่อสุขภาพ และเคล็ดลับเกร็ดความรู้ดีๆนำมาฝากกันค่ะ ในปัจจุบันนี้นะคะ คนส่วนใหญ่หันมาเลือกรับประทานอาหารเพื่อสุขภาพกันมากขึ้นค่ะกำลังเป็นที่นิยมแพร่หลายไปทุกเพศทุกวัยเลยค่ะอ้อม
ใช่แล้วล่ะค่ะบุ๋ม เมื่อก่อนนะอ้อมเคยคิดว่าการที่เราจะทานอาหารเมนูเพื่อสุขภาพ ต้องเป็นคนที่สูงวัย ไม่งั้นก็ต้องเป็นคนที่สุขภาพร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง แต่เดี๋ยวนี้สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ และที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะต้องดูแลสุขภาพกันตั้งแต่เนิ่นๆนะคะ
ถูกต้องแล้วจ้ะอ้อม อย่างแขกรับเชิญพิเศษของเราในวันนี้นะคะ เธอเป็นคนที่รักษาสุขภาพเอาใจใส่สุขภาพอยู่เสมอค่ะ โดยเธอจะค้นคว้าหาข้อมูลในการเลือกรับประทานอาหารที่ดี อยู่เป็นประจำเลยค่ะ
โอ้โห บุ๋มพูดซะขนาดนี้แล้วเราต้องรีบแนะนำนะคะ แขกรับเชิญให้กับท่านผู้ชมได้รู้จักแล้วว่าเป็นใคร เพราะว่าวันนี้จะมีเคล็ดลับเมนูพิเศษอะไรมาฝากท่านผู้ชม เดี๋ยวเราติดตามชมกันนะคะ
ตอนนี้ค่ะบุ๋มก็อยู่กับแขกรับเชิญสาวสวยเซ็กซี่ค่ะ
นั่นก็คือจูนค่ะ จากรายการแฮมาไซ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี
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 ค่ะ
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 โอ้โห มาพร้อมกับความน่ารักสดใสและเซ็กซี่เลยนะ สาวสวยคนนี้
ใช่ค่ะ แล้วนอกจากจะเป็นพิธีกรแล้วเนี่ยบุ๋มก็ได้สืบทราบมาว่าจูนเนี่ยมีความสามารถพิเศษหลายด้านเลย
อ่ะ
ไม่ว่าจะเป็นการร้องเพลงเต้นรำ
เต้นได้ด้วยเหรอ
ค่ะ
ใช่ ฟังอย่างนี้แล้ว
เต้นแรงเต้นกลาง
โอ้โหเต้นแรงเต้นกลางปัมมี่
อยากจะให้ลองให้ดูเลย
ก่อนอื่นขอร้องเพลงเนี่ยขอแนะนำตัวก่อนได้ไหมคะ นิดนึง นิดนึงนิดนึงจะได้แบบเฮ้ยมีใครแบบ อยากจะติดต่องานเข้ามาอะไรอย่างงี้นอกจาก
เดี๋ยวเราจะแบบว่าไว้ข้างล่างเลยนะเบอร์โทร
เพราะว่าอะไร สาวสวยเซ็กซี่และโสด
นิดนึง
และอะไรคะ
ยังโสดด้วยค่ะนี่
โอ้โห ตรงนี้แหละค่ะท่านผู้ชมค่ะ
มาสวัสดีค่ะ สุจิราตติพงศานุรักษ์นะคะ เมื่อกี้บอกว่า
อ่าอย่าลืมอย่าลืมร้องเพลงค่ะ
ไหนๆก็แบบวันนี้มาทำอาหารในรายการนี้ก็ขอร้องเพลงที่เกี่ยวกับ อาหารหน่อยละกันนะคะ เพลงส้มตำละกัน
ได้ค่ะ เพราะมากเลยค่ะ
ส้มตำนะ ยัง
เอา
ค่ะ
มือเลยนะยังเลย
ยัง
เดี๋ยวขอไมโครโฟนหน่อยนะคะ
ใช่ไหมคะยัง
โอเค
ค่ะ
พร้อมนะคะ3 4 24 35 นะคะ
พร้อมค่ะ ค่ะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อย คือส้มตำกินบ่อยๆ รสชาติแซ่บดี วิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธีวิเศษเหลือหลาย ไปซื้อมะละกอรูปพ่อ
ไม่ใช่ละ
ไม่ใช่แล้วนะ พอแล้วนะ
ประมาณนี้
โอ้โห ไม่น่าเชื่อเลยอ่ะอ้อมว่าสาวสวยเซ็กซี่อย่างนี้จะร้องเพลงไทยลูกทุ่งได้อ่ะ
โอเคไหมคะท่านผู้ชม
ได้ค่ะ เมนูในวันนี้นะคะที่จะทำนั่นก็คือทูน่าแฮม corn salad แซนด์วิช two-tone นะก็สำหรับส่วนผสมในวันนี้นะคะสำหรับเมนูทูน่าแฮม
ค่ะ
corn salad แซนด์วิช two-tone ในวันนี้นะคะ ก็จะมีผักนะคะ มีแครอทมีถั่วลันเตา
อืม
มีข้าวโพด แบบนี้เนี่ยหลาย ๆ คนอาจจะดูว่ามันยุ่งยากเฮ้ยต้องมานั่งหั่นเดี๋ยวนี้เนี่ยมีแบบสำเร็จรูปอยู่แล้วที่เป็นแช่แข็งแล้วก็เอามาละลายน้ำแข็งแล้วก็เอามาใส่ถ้วย
ค่ะ อ๋อ อันนี้มันสดหรือว่าต้มมาแล้วคะ
อันนี้ต้มแล้วค่ะต้มให้
ต้ม
อ๋อ
แบบแต่ว่าอย่าเละมากเพราะถ้าเกิดเวลาเละแล้วใส่นะมันคลุกๆแล้วมันจะทำให้เละจะดูไม่น่า
เรียบร้อยแล้ว
อืม
ทานแล้วก็มีสับปะรดนะคะอันนี้
สับปะรดให้ทานเป็นทีละชิ้นอย่างนี้เลยหรือเปล่าคะ
ใช่เอาเข้าปากเลยไม่ใช่ แล้วหั่นเป็นชิ้นเล็กๆก่อนนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบ
วันนี้
ไปแบบนี้
นี้
อันนี้จูนเลือกใช้สับปะรดกระป๋องหรือเปล่าคะ
อันนี้เป็นสับปะรดกระป๋องค่ะเพราะว่าเราสามารถหาได้
อ๋อแต่ถ้าเราจะใช้สับปะรดสดได้ไหม
สดๆได้มา
ได้เลยค่ะ อันนี้ก็จะดีมากนะคะ
อืม ค่ะ
แล้วก็มีอันนี้ทูน่านะคะ
ต่อไป
อันนี้
อืม
ทูน่านี่ต้องแบบข้ามคืนหรือเปล่าคะ
ทูน่าก็เป็น อันนี้ก็ขโมยมาจากอาหารแมวอีกทีนึง
โอ้โห
ไม่ใช่
จะกินได้ไหมเนี่ย
อันนี้เป็นทูน่ากระป๋อง ซึ่งเมนูที่ทำในวันนี้หลาย ๆ อย่างก็คือจะดูว่าแบบสามารถที่จะ
หาได้ง่าย
หาได้ง่ายใช่แล้วเก็บไว้ได้นานนะคะแล้ว
ใช่ค่ะสำคัญมากค่ะ
ๆค่ะ
ก็อันนี้เป็นแฮม
แฮม
อืมหาซื้อได้ทั่วไป
นะคะ แฮมนี้ก็เก็บมาแล้วหลายปี
โห
ประมาณ5 ปีอย่างต่ำใช่ไหมคะถึง
หลายปี
ไม่ใช่ค่ะ
จะเอามาทำได้
หมดอายุแล้วหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะล้อเล่นนะคะ แล้วก็มีน้ำสลัดค่ะที่ทำเองนะคะ
ค่ะ
ทำเองด้วยเหรอคะ
ทำเอง
ใช่
โอ
กรรมวิธีตั้งแต่แรก
แต่อย่าถามว่าทำยังไง นะคะอันนี้ทำเองแต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ถนัดในการทำอาหารอยู่แล้วสามารถซื้อแบบสำเร็จรูปก็ได้นะคะแล้วก็อันนี้มีผักนะคะเป็น
ค่ะ อื ม
ปลูกเองด้วยหรือเปล่าคะ
ผักสลัด
ปลูกเอง
ไม่อยากจะบอกว่าปลูกเอง
ปลูกเอง
จริงเห
ไม่
เลยนะ
รอ
ได้ปลูกเอง <laughs> ไม่อยากจะบอกว่าปลูกเองนะคะก็อันนี้ก็เป็นผักที่เราสามารถหาได้จากสลัดบาร์เดี๋ยวนี้แบบง่ายๆเลยหรือว่าเนี่ยถ้าทุกอย่างแบบไม่อยากหาแบบโอ๊ยต้องมานั่ง
อืม นั่งหันนั่งทำ
เอาอันนู้นอันนี้ไปช้อปปิ้งเองเนี่ยที่สลัดบาร์ก็สามารถหามาได้แล้ว
อ๋อเราที่สลัดบาร์มันก็จะมีผัก
ใช่มีให้เลือกหลาย
มี
หลายๆ
อย่าง
ทุกอย่างเลยใช่ไหมคะ
ชนิด
ใช่แล้วค่ะแล้วก็
ไปตักจากตรงนั้น
พระเอกของเรานะคะก็คือขนมปังโฮลวีตนะคะหรือว่าขนมปังวิตามินก็ได้อันนี้ที่บอกว่ามีชื่อ
พระเอก ค่ะ
two-tone เนี่ยคือเราจะมาผสมกันระหว่างขนมปังที่ผสมวิตามินกับขนมปังผสมธัญพืชเอามาแบบ
ธัญพืช
ประกบกันแบบนี้ก็เลยเรียกว่าเป็น two-tone เพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราตามกระแสนิดนึงเพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยมีแบบไอติมอะไรอย่างเงี้ยก็จะเป็น
ค่ะ
two-tone มีชาเขียวมีนมผสมกันอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยตามกระแสนิดนึง
โทน เดี๋ยวนี้ผู้ชายหล่อๆยังเป็น two-tone เลยอ่ะใช่ไหม
ว้าย two-tone เลยเหรอน่ากลัวนะ
นะแล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งค่ะอันนี้เป็นแบบว่าเพิ่มสีสันของเรานั่นก็คือไม้จิ้มฟัน
เอามาทำอะไรคะจิ้ม
แคะ
ไว้จิ้ม
ฟัน
ฟัน
<laughs> ไม่ใช่ค่ะว่าแล้วนะคะว่าพิธีกรต้องเล่นนะคะก็เอามาไว้แบบกลัดให้มันแบบอยู่สวยๆอะไรอย่างนี้นะคะพร้อมกันหรือยังคะ
อืม
พร้อมแล้วค่ะ
พร้อมค่ะ
อันนี้บอกคุณผู้ชมเลยนะคะว่าเป็นเมนูที่ง่ายมากๆเหมาะกับวัยรุ่นอย่างเราเวลาแบบต้องแบบประหยัดเวลาเอามาแค่คลุกๆรวมกันแค่นี้ก็สามารถที่จะทานได้และอร่อยด้วย
อืม ค่ะ
confirm ค่ะ
confirm
ค่ะอย่างแรกเลยนะคะเราเอา
ลุย
ผักที่เราต้มมาเนี่ยนะคะใส่ไว้ก่อน
ค่ะ
ใส่เยอะไหมคะ
ก็ประมาณหนึ่งเรากะให้แบบ
พอดีกับขนมปังที่เราเตรียมมาอย่างนี้ถ้าเรามีผลไม้อยู่ในตู้เย็นอยู่แล้วอย่างเช่นองุ่นหรือว่าอะไรต่างๆก็
พอดีใช่ค่ะ โอ้ยได้เลย
ก็มาสามารถมาหั่นแล้วก็ผสม
ถามพิธีกรหน่อยดีกว่าว่าพิธีกรชอบทานอะไร
ใช่ไหมคะ ชอบสตรอเบอรี่ค่ะเพราะว่าเป็นคนสตรอเบอรี่
จริงเหรอ แต่เขาชอบเชอร์รี่และบลูเบอร์รี่นะ <laughs> ค่ะเราไม่อ้วนด้วยแหละ
ก็เอามา mix รวมกัน
ใช่แล้วก็เอาสับปะรดเนี่ย
ใช้ได้ถือว่าใช้ได้ไหมต้องอร่อยมากแน่เลยอ้อม
ใช่ไหม
แน่นอนแล้วล่ะค่ะ
ใช่ไหมอ่ะ
อ่ะแล้วก็ใส่แฮมคื
บุ๋มเขาดูจากสีสันแล้วแบบ
ใช่ไหม
น่าทานมาก
อเอาทุกอย่างที่แบบ
ที่เรามี
มีใช่แล้วก็มีประโยชน์ด้วยอย่างแบบจะให้ทานแต่ผักอย่างเดียวไม่มีเนื้อสัตว์เลยนิดนึงก็นิดก็ไม่ได้ใช่ไหมเราจะได้แบบอาหารครบครบนิดนึง
หาได้ใกล้ตัว เรียกได้ว่าเมนูนี้ก็ครบ
ครบห้าหมู่ใช่ไหม
ใช่
ห้า
คะแต่ไม่
ถ้าไม่อยากอ้วนก็
หมู่
อ้วน
ใส่แบบทูน่าอย่างเดียวก็ได้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ มาแล้วทูน่า
ทานทุกวันอย่างนี้ใช่ไหมคะถึงได้เซ็กซี่ทุกวันแบบนี้
เลยผอมเลยค่ะเพราะว่า
อื
<laughs> ไม่ได้ทำอย่างอื่น
ม
หลอกนะคะไม่ใช่
คุณผู้ชมเห็นไหมคะอย่างหุ่นของคุณจูนเห็นไหมคะเขาทานเมนูนี้ก็เลยไม่อ้วน
แต่ว่าจริงๆแล้วออกกำลังกายด้วยนะคะ
อืม
ออกกำลังกาย
อ๋อต้องออกกำลังกายด้วย
ใช่
ด้วย
อัน
จูน
ทำอะไรบ้างคะ
นี้น้ำสลัด
จูนออกกำลังกายทำอะไรคะ
เคยเล่นโยคะอยู่พักหนึ่งค่ะ
อืม
โอ้โห
แล้วก็คลุก
แสดงว่าติดตามชมรายการเราตลอดเพราะมี
ใช่เห็นรายการนี้เขามีแบบ
แน่นอน
โยคะตลอดนะ
โยคะอะไรอย่างนี้
ค่ะ
อันนี้เราก็คลุกเคล้าให้เข้ากันง่ายมากๆเลยเอาทุกอย่างที่จูนบอกมาผสมกันเนี่ยนะคะ
ค่ะ
ให้กล้องดูหน่อยนิดนึง
ต้องให้ดูนิดนึงค่ะโอ้โหหน้าตาน่าทานไหมล่ะคะท่านผู้ชมคะ
อืมนะคะ
ดูจากสีสันแล้วอยากจะชิมแล้วล่ะ
อืม
ก่อนอื่นนะคะพอได้แล้วเนี่ยเราก็จะมาใส่ขนมปังเลยก็จะดูธรรมดาเกินไปเรา
ค่ะ
ธรรมดาไป
ก็ต้องมี ผัก
อืม
เพิ่มสีสันนอกจากเพิ่มสีสันแล้วเนี่ยนะคะก็จะบอกว่ามันแก้เลี่ยนได้ด้วย
แก้เลี่ยน
ใช่ นะคะนี่ก็ใส่วางลงไปก่อน
น่ารักไหมล่ะคะ
เป็นแบบนี้
แล้วก็
ขอทำด้วยนะขอ
ได้เลย
อยาก
ทำตามนะ
พิธีกรช่วยเลยค่ะ
ทำอยากทำ
อันนี้
ต้องใส่ผักก่อน
มันดูเป็นแบบเมนูวัยรุ่นวัยรุ่น
ใช่ค่ะวัยรุ่นทำง่าย
วัยรุ่นแล้วก็ สำหรับครอบครัวที่มีลูกเล็กๆมีเด็กๆก็สามารถทำได้นะคะใช่ไหมคะคุณจูน
ใช่อย่างนี้ ถูกต้องค่ะ
เพราะว่ามันก็ไม่ได้ใช้เตาความร้อนอะไรเด็กก็ปลอดภัยด้วย
ลองทำ เราก็จะบอกว่ามันเป็นกิจกรรมในครอบครัวก็ได้ช่วยกันทำเนี่ยประดิษฐ์ประดอยแล้วออกมาใช่แล้วมันก็แบบน่าทานแล้วก็นั่งทานด้วยกันสามารถเอาไปปิกนิกได้ด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เนาะสานสัมพันธ์
ทำไปด้วยคุยกันไปด้วย
ใช่
กินได้ก็กินกินไม่ได้ก็ไม่ต้องกินอะไรอย่างเงี้ย
ถือว่าเป็นแบบ วาย วันนี้มาเป็นนางร้ายนะบุ๋มเธอ
ไม่ใช่
ค่ะ
อะ
อืมอืม
โอ้ลืมใส่ผัก
โหง่ายมากเลยอะค่ะ
ง่ายด้วยค่ะ
แล้วสีสันก็ดูน่ารักเป็น
น่ารัก
น่ารัก
เบอร์เกอร์น้อยๆ
น่าทาน
homemade ประมาณนี้ทำสักประมาณแบบพอดีคำ แต่ก็แล้วแต่นะคะขนมปังแบบถ้าเกิดใครชอบแบบ
โอ้
เป็นแบบไหนสูตรไหนอะไรเงี้ยก็เอามาทานทำทานได้
บุ๋มช่วยหน่อย
เสร็จแล้วประมาณนี้
เสร็จแล้ว
ค่ะ
น่าทานมาก
มากๆเลยค่ะอืม
เป็นอาหารว่างได้อยากจะทานตอนเช้าเป็นเบรคฟาสต์อะไรอย่างงี้นะคะ
เสร็จแล้วค่ะท่านผู้ชมคะเป็นไงบ้างคะหน้าตาน่าทานไหมคะ เราต้องลองชิมกันแล้วแหละว่าจะอร่อยจริงหรือเปล่า
ชิมเลย
ให้พิธีกร
คำแรกให้
อื
อันนี้แล้วกัน
บุ๋มก่อนเลย
มขอบคุณค่
ได้ไม่เละ
เราให้เกียรติเธอนะปกติเราจะต้องชิมก่อนนะ
ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งเมนูเพื่อสุขภาพที่สามารถทำได้ง่ายๆแล้วก็ทำได้ที่บ้านค่ะ
ใช่แล้วล่ะค่ะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะสำหรับคุณจูนค่ะที่วันนี้ได้มาทำเมนูเพื่อสุขภาพให้เราได้ชิมกันที่สำคัญทานแล้วไม่อ้วนด้วยค่ะขอบพระคุณมากๆนะค
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ
ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
และช่วงหน้านะคะท่านผู้ชมค่ะจะมีวิธีการดูแลรูปร่างผิวพรรณและการนวดมาฝากท่านผู้ชมค่ะคุณผู้ชมอย่าลืมติดตามชมช่วงหน้านะคะ ทานก่อนทานก่อนชิมหน่อยชิมหน่อย
ไปทานกัน